เชิญครับคุณลกนั่งที่เก้าอี้เลยฮะทำไมคุณถึงมาเรียนช่างแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจ่าวะผมก็แค่อยากรู้ผมอยากมีความรู้อะความรู้ในการฟันคนในการตีคนนะฮะเฮ้ยมันมีอีกหลายมุมที่จ๋าไม่รู้จ่าเห็นผมแบบนี้จ๋าก,ก็ตัดสินผมแบบนี้ไงมุมอื่นจ๋าเคยเห็นป่าล่ะมุมที่ผมทําดีอะก็พอพฤ,ฤติกรรมคุณมันมีแต่เรื่องแบบนั้นหรือเปล่านี่มันรอบที่เท่าไหร่แล้วรอบที่สี่แที่ห้าแล้วมั้ง สถานการณ์พาไปจา่าเข้ามาทําผมก่อนสถานการณ์พาไปมีคนเดิมมาต่อยหน้าจา่จาจะทำไงขอบคุณนะทําไมคุณไม่เคยลดทิฐิตัวเองเลยโทษแต่คนอื่นตลอดเลยวงจรชีวิตมันเป็นแบบนี้จา่าจ่าเป็นตนํารวจชีวิตของจ่าก,ก็คือจับโจรจับคนอย่างพวกผมเนี่ยผมทำอะไรจ่าวะล็อกผมทำไมวะเนี่ยผมมาเรียนหนังสือก็เอาความรู้ไงจา่าแต่คุณตั้งตัวเองเป็นสารเตี้ยงไง จ่าทำอะไรบ้างวะจับพวกคุณไงนอกจากรับสวยยาแม่งเต็มเลยสารับชั่นเต็มเลยตำรวจเห็นว่าปัญหาหรือว่าสุดท้ายแม่งทำอะไรไม่ได้ก็เลยมันลงกับคนอย่างพวกผมเพราะทำอะไรระบบไม่ได้จ่าก็เลยมันลงกว่าคนอย่างพวกผมผมก็คือผลพพงจากระบบจ่า,จาแต่พอแม่งมีปัญหาจ่าก็เอาความกดดันเอาความผิดพลาดข,ของระบบมาโทษพวกผมเลยสิ่งที่เลวสุาที่คุณเคยทำมันคืออะไรทุกคนเคยผิดพลาดไหจ่าจ่าไม่เคยทำผิดอะ แล้วทำแบบนี้ครอบครัวคุณไม่เสียใจอ่ะเขาไม่ได้สนใจผมอยู่แล้วจ้ะแล้วคุณไม่รักพวกเขาเหรอทีใ่ใครบ้างจา่ะไม่รักพ่อแม่ตัวเองนี่คือการตอบแทนบุญคุณของคุณเหรอระหว่างสถาบันเพื่อนกับครอบครัวคุณจะเลือกใครทุกอย่างมันสําคัญคนละแบบจ้ะแต่ผมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลย